เท่าไหร่เนี่ย14,000 14,000โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดกับตัวสแกนตัวนี้โหลุงบอกเลยว่าดีมากตัวสแกนตัวนี้ลุงบอกเลยว่าดีมากโอ้โห 98% เนี่ยโอ้โห big win แล้วเนี่ยโอ้โห
คำเตือน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมคลิปวิดีโอนี้เด็ดขาด เพราะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมและไม่แนะนำให้ทำตาม คลิปวิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในเกมสล็อตค่าย PG นะครับทุกคน ลุงได้มีตัวสแกนนะอันนี้เป็นตัวสแกนล่า scatter นะครับล่าพวกโบนัสของเกมนะไม่ได้ล่าพวก big win ไม่ได้ล่าพวกอะไรนะ big win จะเป็นการลุ้นดวงก็ขอเข้าโบนัสของเกมสัก10รอบสัก9รอบ8รอบแล้วแต่ feature ของเกมนะอันนี้เป็นตัวที่เขาทำมาเพื่อล่าพวกตัว scatter เข้าโบนัสของเกมที่เราสุ่มๆโดยไม่แบบสุ่มแบบได้แบบฟรีๆอ่ะทุกคนเป็นการเข้า feature ของเกมเกมนั้นนี่เป็นเกมใหม่ในค่าย PG เกมขึ้นมาเกมแรกเลยแล้วเขายังมีเวลารีเห็นไหมมันจะมีเวลารีข้างบนเราต้องทำการเริ่มกันเลยนี่กับทุนเท่าไหร่ 15,000 แต่ลุงขอเปลี่ยน ลุงจะเอามาแค่997 บาทเท่านั้นทุกคน997 บาทกับตัวสแกน 98% นี่เห็นไหม 98% เกมใหม่เลยเว้ยเฮ้ยจะมาลองตัวสแกนนี่อีกรอบหนึ่งลุงเคยทำคลิปผ่านๆมาหลายรอบแล้วกับตัวสแกนตัวนี้มันก็เข้าดีอยู่นะ แต่วันนี้จะมาทำให้ดูกันสดๆว่าเอาเงินมาแค่ไม่ถึงพันแค่900กว่าบาท997 บาทตัวสแกน 98 นี่อยากได้แบบนี้ inbox มาที่ลุงนะหรือ add มาที่ LINE DBX2 นะลุงมีแอดมินรอตอบ 24 ชั่วโมงคอยให้คำแนะนำคอยคำปรึกษาในการเดินสล็อตการเดินไพ่บาคาร่านะทุกคน เรามา bet ไปเรื่อยๆก่อน อยากรู้ เราไม่กำ auto อะไรเรากดกี่ทีเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเข้าหรือเปล่าน่าเห็นไหมคำว่า scatter ทุกคนกับ 98% เนี่ยอยากรู้ 98% เนี่ยมันจะให้จริงหรือเปล่า กดไปเรื่อยเท่าไหร่เหลือ791เฮ้ย3อันมาแล้ววะเฮ้ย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 โอ้โหได้4อันเลยว่ะทุกคนได้4อันเท่าไหร่8 spin โอ้โห โอ้โหมันสุ่มอะไรเนี่ยสุ่มตัวคูณทุกคน2 4 6 8 10มีการสุ่มตัวคูณเฮ้ยแม่งเข้าง่ายว่ะเฮ้ยนี่มันเกมใหม่เลยนะเว้ยโหแค่ตามตัวสแกนตัวเนี้ยบอกเลยว่าคุ้มยังไงก็คุ้มมีตัวนี้ยังไงก็คุ้ม บอกเลยแป๊บเดียวเข้าเฮ้ยเฮ้ยวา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 ยอะไรเนี่ยวายอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยคูณ2เท่าไหร่564มาเป็น 1,300 แล้วทุกคนโอ้โห แม่งแม่นจริงว่ะแม่งแม่นจริงว่ะเฮ้ยเฮ้ยไปที่คูณ6อ๋อ มันสะสมคูณไว้ทุกคนมันสะสมคูณเอาเป็นคูณ8โอ้ 2,400 เฮ้ย10,000 10,000แล้วทุกคนโอ้โห โห เท่าไหร่เนี่ย 14,000 14,000โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดกับตัวสแกนตัวนี้โหลุงบอกเลยว่าดีมากตัวสแกนตัวนี้ลุงบอกเลยว่าดีมากโอ้โห 98% เนี่ยโอ้โห big win แล้วเนี่ยโอ้โห อันนี้คือดวงลุงล้วนๆนะเข้ามาเนี่ยเข้ามาในเนี้ยคือดวงลุงล้วนๆเลยนะการที่จะได้ big win บางทีการเข้า free spin ก็ไม่มี big win ก็มีแต่นี่ดวงลุงกับตัวสแกนควบคู่กันมาโอ้โหได้8 free spin แม่งคุ้มจัดเลย 13,000โอ้โห 668 บาทขอเข้าตัวนี้บอกเลยขอเข้าตัวนี้พอเลย ยังไงมีลุ้นแน่นอนยังไงเข้าตัวนี้มีลุ้นแน่นอนเหลือกี่รอบเหลืออีก6รอบครับทุกคนบวกอะไร 14,000 แล้วก็ทุนให้ไม่ถึงพันเลยโอ้โหแม่งโคตรคุ้มเลยบอกเลยว่าแม่งโคตรคุ้มก็เห็นกันอยู่ว่าหมุนไม่กี่ทีแม่งเข้าให้เลยอ่ะใช่ป่ะและนี่ เขาได้ปรับปรุงมาใหม่นี่เห็นไหมนี่เขามีคัมภีร์ลับนี่เห็นไหมเราคัมภีร์ลับอยู่สักครู่สักครู่ปล่อยเกมหมุนไปปล่อยเกมหมุนไปเครื่องเดียวก็สามารถดูตัวสแกนแบบลุงได้ไม่ต้องห่วงว่าต้องใช้2เครื่องหรือเปล่าต้องใช้3เครื่องหรือเปล่าเครื่องเดียวดูได้เลยดูแล้วกดเข้าเล่นตามเขามีเวลารีบอกทุกคน เมื่อมีคนแตะเกมนั้นไปแล้วตัวสแกนมันจะหายไปเลยทุกคน เนี่ย เฮ้ยเห็นไหมนี่คือคัมภีร์ลับนะคัมภีร์ลับของเขานะทุกคน นี่คือคัมภีร์ลับนะคัมภีร์ลับเนี่ยคัมภีร์ลับเนี่ยคัมภีร์ลับทุกคน เรามาเรียนต่อมาเรียนต่อ เฮ้ยโอ้ยังอยู่ 14,000 กินนิ่มๆว่ะรอบนี้กินนิ่มๆ ยังไง ขอดูสิมันจะเข้าให้อีกไหมมันจะเข้าอีกไหมตัวสแกนเหลือกี่นาทีรีเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดตัวสแกนเนี่ยโอ้โหยังได้อีกต่อเนื่องทุกคน เฮ้ย มันจะมาอีกปะวะลุงลุ้นว่ะนี่ลุงเหลือ2 นาทีเหลือ2 นาทีลุงเข้ามาตั้งแต่5 นาทีอะทุกคนเหลือ2 นาทีแล้วตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวายอะไรจำเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเบอร์48 บาทมา 1,500 เว้ยเฮ้ย 15,000 เว้ย 15,000 โอ้โหจบเท่าไหร่โอ้ย total win เท่าไหร่เนี่ย total win 14,266 บาทกับตัวสแกน 98% โอ้โหเป็นตัวล่า scatter ทุกคนตัวล่า scatter ตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งเข้ามาเพราะว่าเกมใหม่เลยโหก็เคยเห็นแล้วว่าลุงเข้าไปเล่นหลายเกมแล้วอันนี้ก็เป็นเกมใหม่ที่ลุงเข้ามาลอง test ดูแต่มันก็ได้ผลจริงๆแป๊บเดียวก็เข้าแล้วทุกคนยังไงลุงก็ขอกราบสวัสดีครับ
Bebas bayar. Aku lagi cari mama-mama muda buat kasih uang sejuta.